สวัสดีครับ มาดู ผลงานช่วงเย็นๆครับ ของจานเจตครับ โอ้โห ไปไม่ได้ครับติด โอ้ ข้างบนนี่เป็นดิน มีแต่น้ำแต่ข้างล่างนี่เจาะแทบไม่ลงครับ ดินแดง เหนียวมากครับผมเป็นดินดานนะครับเป็นดินดานแล้ว โอ้ นี่ฮะ ฝีมือจานเจตของเราครับ อาจารย์อีกคนครับมาแต่เช้าครับวันนี้ อาจารย์เมธ มาเล่นด้วยครับวันนี้เป็นเพื่อนอาจารย์เจต ก็ อาจารย์เจตเราเอาลง โอ้ วันนี้ ได้ มี YouTube ชื่อดังครับเสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์มาเยี่ยมสวัสดีครับเสี่ย โอ้นี่เสี่ยนุ้ย YouTube ชื่อดังของเรา ดินแดนสุรินทร์ของเรามีอยู่สุรินทร์บุรีรัมย์เรามี YouTube ชื่อดังกับเจ๊แคทหญิงแกร่งแห่ง อำเภอกระสังครับนี่ฮะ ผู้มากบารมีที่กระสังเรา
วันนี้มา เยี่ยมเยียนครับผม
นี่ฮะโอ้ขอบคุณเสี่ยนุ้ยมากครับมาให้กำลังใจทีมงาน สุรัตน์โคกน้องนาเนาะ ครับมารีวิวทุกที่นะครับ มีอะไรก็ เสี่ยนุ้ยมาหาตลอด ทีมงานเราจะได้มีชื่อเสียงหน่อยเนาะ อันนี้ก็เป็น YouTube ช่องใหม่ เนาะก็เลยว่าเสี่ยนุ้ยก็ไปแคทแวะมาเยี่ยม ก็เลยได้ถ่าย YouTube เนี่ย บ่อนี่ลึกมากครับผมลึกอยู่ที่จาก พักแรกลงไปคือ4.50 เมตรครับ นี่ครับ โอ้ดินสวยมากครับข้างล่าง รับรองดินไม่พังแน่นอนครับดินข้างล่างคือว่าสุดยอดเลยครับ ดินไม่พังแน่นอน นี่ สองคู่หูดูโอ ของเราทีมงานคุณภาพของเรา จะเอาให้จบบ่อนี้แน่นอน น้องๆนี่คือเก่งแล้วครับ เจ้า SPMC ก็ช่วยกันคอยข้างบน
ของกำลังติดตามครับช่างผม แรงทั้งสองครับ
เนี่ยท่าน เจ้าของแปลงครับ แกใจดีมากครับผมตอนเช้านี่ทั้งเหล้าทั้งเบียร์ครับทั้งข้าว ดูแลทีมงานเราอย่างดีครับ ขอบคุณเจ้าของแปลงผู้น่ารัก นะครับ ดูแลทีมงานเราอย่างดีเลยครับ ได้รับความอนุเคราะห์จากท่านครับเรื่องกับข้าวอาหารการกิน ท่านดูแลทีมงานของเรา นี่ครับพื้นที่ดูกว้างๆข้างบน นะฮะอันนี้จะเป็นถนน ตรงนี้จะเป็นถนนเก่าเนาะแล้วก็ถมขึ้นมาให้ท่าน โอ้สบายแล้วทีนี้ตรงนี้ทำเป็นกระท่อมได้สบาย ดูบริบทพื้นที่สวยงามมากครับตรงนี้เป็นสวนป่า นี่ฮะ สวยงามสวยงามครับผม นี่ครับ นี่ ขออนุญาตครับสวัสดีครับพี่ นี่เจ้าของแปลงของเราครับใจดีมากครับผมดูแลเราทุกอย่าง อาหารการกินดูแลกันดีมากครับก็ขอบคุณพี่เนาะที่ให้ความอนุเคราะห์กับเด็กน้อยทางนี้กับทีมงานของเรา ก็เลยได้ถ่าย YouTube ลงเพื่อให้เห็นว่าเจ้าของแปลงเราใจดีขนาดไหนเนาะ นี่ก็น่าจะ 2-3 วันนะพี่3 วัน 3 วัน 4 วันน่าจะจบอยู่ เนาะ
ตรงไหนนี่มันติดขัดเอาออกเลยต้นไม้
ได้พี่ได้โอ้ขอบ
ดันมาไว้ฝั่งนี้เลยเดี๋ยวผมจะตัดเอาไปทำกระท่อม
ครับผมข อบคุณมากเลยนี่ครับเจ้าของแปลงใจดีแกใจดีมากเลยแกดูแลเราดีมากเลยครับ ก็ตรงนี้ก็ พอดีคันใหญ่มาเหยียบก็จะให้แน่นขึ้นเรื่อยๆ พอดีเลยครับสวยงาม นะ ก็ ทีมงานน้องๆเวียงไม่หยุดครับ พยายามเวียงกันไป นี่ฮะ ก็พื้นที่ก็มีปัญหาทุกช็อตแหละครับก็ถ้า ตรงไหนที่สถานที่ทำงานง่ายก็ พวกเราก็สะดวกขึ้นเร็วขึ้นแต่ตรงนี้ก็จะ ยากนิดนึง แต่ก็ไม่เป็นไรครับ โอ้ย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  <laughs> กล้าเก็บจะเล่นไปแล้ว โอ้ร่มระบายดีเหลือเกินครับ นี่ครับความลึกของบ่อ นี่ฮะ สุดเอื้อมพอดีครับแล้วก็เจาะไม่ลงแล้วครับ ถึงดินดานแล้วครับ ถึงดินดานแล้ว ถือว่า เราทำเต็มที่แล้วครับสุดความสามารถเราแล้ว ก็น่าจะได้ครับขนาดไม่น่าจะมีปัญหา นี่ฮะ ตรงนี้เป็นความ เบิร์มแรกก็1.50 เมตรแต่เราลงมาเกินแน่นอนฮะ แล้วก็ เป็นเบิร์มที่2พักที่2คือ2 เมตร แล้ว slope ลงไปที่4.50 เมตรครับ 4.50 เมตรก็ โอเคครับ สวยงามสวยงาม โอ้โหไปต่อไม่ได้แล้วครับ ติดครับผม <laughs> ติดแล้วครับ นี่ฮะ ดินมันจะแข็งนิดนึงฮะ ก็ ข้างล่างนี่คือรับประกันนะครับไม่มีการพังทลายแน่นอน คือดินสวยมากครับ เป็นดินดานเลย วันนี้ทีมเจแคทก็ทำอยู่ที่ลำดวนครับ ก็เลยบ้านเจแคทก็อยู่ใกล้ๆแต่นี้ครับเสี่ยนุ้ย แล้วมาเยี่ยมชมของเรา ทีลังจีอยู่ข้างบนครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสุรัตน์ โคกน้องนาครับผมเนาะ ยินดีรับใช้เรื่องการขุดโคกน้องนามีให้คำปรึกษาฟรีนะครับผม ก็สนใจก็ ติดต่อมาได้เลยครับผมสวัสดีครับ